สวัสดีครับ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ บางทีมันก็พลิกผันได้แบบไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกษัตริย์ล้านนาองค์หนึ่งครับ ที่เรื่องราวของพระองค์มันสุดแปลกตรงที่ว่า ชีวิตหลังความตายเนี่ยกลับไปโด่งดังไปเป็นที่เคารพบูชาในประเทศเพื่อนบ้าน มากกว่าในบ้านเกิดของตัวเองซะอีก มันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือคำถามหลักของเราในวันนี้เลย กษัตริย์ล้านนา ในศตวรรษที่ 16 เนี่ยไปกลายเป็นวิญญาณที่คนพม่าเขาบูชากันได้ยังไง คือจากกษัตริย์ผู้ครองเชียงใหม่นะครับ กลายไปเป็นหนึ่งในเทพารักษ์ระดับชาติของเมียนมาเลยนะ เส้นทางนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มาครับ เรามาค่อยๆ หาคำตอบไปด้วยกัน โอเคครับ กษัตริย์ในหมู่ดวงวิญญาณตำนานยูนบยิน ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้เนี่ย เราจะขอทำอะไรที่มันแปลกๆหน่อย คือปกติเราจะเริ่มเล่าจากจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้เราจะขอเริ่มจากจุดจบกันก่อน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพระองค์ในฐานะวิญญาณเทพในตำนานก็ได้ครับ ใช่เลยครับ ในเมียนมาเนี่ยเขาจะเรียกพระองค์ว่ายูนบยิน ซึ่งถ้าแปลตรงๆเลยนะ ก็คือกษัตริย์ของชาวโยน แล้วชาวโยนคือใคร ก็คือคำที่คนพม่าเขาใช้เรียกคนล้านนานั่นเองครับ แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ พระองค์ไม่ได้เป็นแค่วิญญาณธรรมดานะครับ แต่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในนัดหลวง 37 ตนอย่างเป็นทางการเลย ซึ่ง 37 ตนนี้มันเหมือนเป็นคณะเทพารักษ์ประจำชาติของเขาเลยนะ คือเป็นเรื่องใหญ่มาก ก่อนที่เราจะไปกันต่อ มีคำสำคัญคำหนึ่งที่ต้องรู้จักกันก่อนเลยครับ คือคำว่านัด นัดในความเชื่อของคนพม่าเนี่ยนะครับ คือวิญญาณของคนที่มีชีวิตน่าเศร้า ตายแบบไม่ยุติธรรม ตายรุนแรงหรือที่สำคัญเลยคือ ตายไกลบ้าน เรื่องราวของคนเหล่านี้มันจับใจคนฟังครับทำให้คนรู้สึกสงสารเห็นใจ จนสุดท้ายก็ยกย่องให้กลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง จำคำว่านัดนี้ไว้ดีๆนะครับ เพราะนี่แหละคือกุญแจของเรื่องทั้งหมดเลย เอาละครับ บัลลังก์ที่ว่างเปล่าแห่งล้านนา พอเรารู้จักนัดแล้วทีนี้แหละ ได้เวลาย้อนอดีตกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันจริงๆสักที เราจะวาร์ปกลับไปที่อาณาจักรล้านนากลางศตวรรษที่ 16 ครับ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่วุ่นวายมาก ลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นภาพเลยว่ามันวุ่นวายขนาดไหน เริ่มเลยนะ ปี 2088 กษัตริย์ล้านนาสวรรคตปุ๊บ เกิดเรื่องเลยครับ บัลลังก์ว่าง ปีต่อมา 2089 ก็เลยต้องไปเชิญเจ้าชายน้อยจากล้านช้างมาเป็นกษัตริย์ แต่เป็นได้แค่ปีเดียวครับ ปี 2090 พ่อของเจ้าชายน้อยก็ดันมาสวรรคตอีก ก็เลยต้องรีบกลับไปครองเมืองตัวเอง ทิ้งล้านนาให้ไม่มีกษัตริย์ อีกแล้ว ผลก็คือช่วงปี 2091 ถึง 2094 ล้านนากลายเป็นเหมือนสนามรบย่อมๆเลยครับ พวกขุนนางก็ตีกันเอง แย่งชิงอำนาจกันวุ่นวายนานถึง 4 ปีเต็มๆ คนนอกผู้ครองบัลลังก์กษัตริย์จากเมืองนาย ก็ในเมื่อมันวุ่นวายกันขนาดนี้เหล่าขุนนางล้านนาก็เลยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ครับ คือหาคนนอกมาเป็นกษัตริย์ซะเลย แล้วคนที่ถูกเลือกก็คือท้าวแม่กุจากเมืองนายครับ ทีนี้อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นคนนี้ คือมันมีเหตุผลครับ เพราะแม้ว่าจะมาจากรัฐไทยใหญ่ แต่ท้าวแม่กุเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์มังราย ผู้ก่อตั้งล้านนาโดยตรงเลยนะ เรียกว่ามีสายเลือดกษัตริย์ล้านนาอยู่เต็มตัว ก็เลยมีความชอบธรรมพอที่จะมานั่งบัลลังก์เพื่อจบปัญหาความวุ่นวายทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าการแก้ปัญหานี้มันดันไปสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทนครับ เกิดเป็นความขัดแย้งทางวัฒนธรรมขึ้นมาเลย คือทางราชสำนักล้านนาเนี่ยเขาก็คาดหวังว่ากษัตริย์องค์ใหม่จะทำตามธรรมเนียมเดิมๆทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่ท้าวเมกุหรือต่อมาคือพระเมกุติสุทธิวงศ์เนี่ย พระองค์กลับนำธรรมเนียมแบบไทยใหญ่เข้ามาใช้ แล้วก็ยังตั้งคนของตัวเองจากเมืองนายให้มาคุมตำแหน่งสำคัญสำคัญอีก แน่นอนครับว่างานนี้ขุนนางท้องถิ่นดั้งเดิมของล้านนาไม่พอใจอย่างแรงเลย การล่มสลายของอาณาจักรครับ คือความขัดแย้งข้างในยังเคลียร์กันไม่จบเลยนะ การตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของพระองค์ ก็กำลังจะลากทั้งอาณาจักรไปสู่จุดจบอย่างถาวร แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ลองมาไล่ดูทีละสเต็ปกันครับ 1 เลย ท้าวแม่กุยังติดต่อเหนียวแน่นกับเมืองนายซึ่งเป็นบ้านเกิด 2. ในตอนนั้นเอง พระเจ้าบุเรงนองของพม่าก็กำลังไล่ตียึดรัฐไทยใหญ่ต่างๆ อยู่พอดี ซึ่งก็รวมถึงเมืองนายด้วย 3. พอเมืองนายโดนบุก ท้าวแม่กุก็ตัดสินใจส่งทัพล้านนาไปช่วย โอ้โห นี่คือการท้าทายพม่าซึ่งเป็นมหาอำนาจในตอนนั้นแบบเต็มๆเลยครับ และ 4. ผลลัพธ์ก็คือ พระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาตีล้านนาเป็นการเอาคืน แล้วก็ยึดอาณาจักรได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ส่วนท้าวแม่กุก็ถูกจับตัวไปเป็นเชลย จบเลย ชีวิตหลังความตายจากองค์ประกันสู่เทววิญญาณ และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด เพราะการสิ้นสุดชีวิตในฐานะกษัตริย์บนโลกมนุษย์ของพระองค์กำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ในฐานะวิญญาณเทพที่ยิ่งใหญ่ครับ แล้วทำไมต้องเป็นท้าวแม่กู้ที่ได้เป็นนัด เราลองมา checklist คุณสมบัติกันดูครับ การจะเป็นนัดได้เนี่ย 1. ต้องเป็นคนใหญ่คนโต มีสถานะ 2. ต้องตายแบบน่าสงสาร น่าเศร้า 3. ส่วนใหญ่มักจะตายไกลบ้านเกิด 4. เรื่องราวชีวิตต้องทำให้คนฟังรู้สึกเห็นอกเห็นใจ ทีนี้ลงมาดูท้าวแม่กู้สิครับ เป็นถึงกษัตริย์ แต่ต้องมาสิ้นพระชนม์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บในฐานะเชลยต่างแดน โอ้โห ครบทุกข้อเลยครับ เข้าเกณฑ์การเป็นนัดตามตำราเป๊ะๆเลย ใช่ครับ 1 ใน 37 ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะ คือไม่ใช่แค่เป็นวิญญาณที่คนนับถือกันปากต่อปากนะครับ แต่คือการถูกยอมรับอย่างเป็นทางการ ให้เป็นหนึ่งในวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของประเทศเขาเลย เป็นการตอกย้ำสถานะที่สูงส่งและถาวรของพระองค์ ในโลกวิญญาณของเมียนมา
และดูรูปลักษณ์ของท่านในฐานะนั้นสิครับ จะเห็นว่าเป็นภาพของกษัตริย์นั่งอยู่ มือขวาถือดาบพาดไว้บนบ่า คือภาพลักษณ์มันชัดเจนมากครับว่า แม้จะอยู่ในภพภูมิของวิญญาณแล้ว แต่สถานะความเป็นราชันก็ยังคงอยู่ นี่ไม่ใช่วิญญาณสามัญชนทั่วไป แต่คือวิญญาณของกษัตริย์
กษัตริย์ผู้ถูกลืม ปริศนาในบ้านเกิด เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ มันกำลังจะพาเรากลับไปสู่บทสรุปที่บอกเลยว่าน่าประหลาดใจมาก และมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราด้วย เมื่อเราลองย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของพระองค์อีกครั้ง
คือเรื่องที่มันพีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ผู้เขียนบทความต้นทางเนี่ยเขาเล่าว่าตอนที่ได้ไปเยือนเมืองนาย เขาพบว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องท้าวแม่กุในฐานะเจ้านายที่ถูกเชิญไปเป็นกษัตริย์ล้านนาเลย ลองคิดดูสิครับ ที่พม่าท่านเป็นถึงเทพองค์สำคัญ แต่ที่เมืองนายที่ที่เป็นบ้านเกิดแท้ๆ กลับไม่มีใครจำเรื่องราวของท่านได้เลย เหมือนกับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันหายไปจากความทรงจำของคนที่นั่นไปแล้ว
สุดท้ายมันก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วท้าวแม่กรุคือใครกันแน่ เป็นวีรบุรุษที่ถูกลืมไปแล้วหรือเปล่า หรือเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมการเมืองของขุนนาง หรือว่าตำนานและมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ มันถูกค้นพบและถูกจารึกไว้ ก็ต่อเมื่อชีวิตบนโลกมนุษย์ของท่านได้จบสิ้นลงไปแล้ว เท่านั้นเอง